สวัสดีครับ ผมอาจารย์กวงบุญส่งชาญวิทิกุล ขอบคุณพระเจ้าครับ ที่วันนี้ได้มีโอกาสมาแบ่งปันกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง หัวข้อน่าสนใจมากชื่อเติบโตรอบด้าน พี่น้องครับ บางคริสตจักร อย่างกับคริสตจักรในฝันเลยครับ พี่น้องรักพระเจ้า เอาจริงเอาจังกับพระวจนะคำของพระองค์ ยิ่งจริงจังกับพระเจ้า ก็แปลกครับ เขากลับยิ่งได้รับการอวยพรในหน้าที่การงาน เมื่อเขาได้รับอวยพรในหน้าที่การงาน เขาก็ยิ่งรับใช้พระเจ้า รับใช้ซึ่งกันและกัน คริสตจักรก็ยิ่งเพิ่มพูน อาจารย์เองนะครับก็มีเวลาลงลึกฝ่ายพระคำมีเวลาลงลึกฝ่ายจิตวิญญาณกับสมาชิก คริสตจักรก็ยิ่งเติบโตออกลูกออกหลานมากมาย ขอพระเจ้านำนะครับที่คริสตจักรในเมืองไทยจะเป็นเช่นนี้ เติบโตอย่างถูกต้องตามพระวจนะคำของพระเจ้า เรามาอ่านพระธรรมกิจการบทที่6ข้อ1ถึง4ด้วยกันนะครับ ในเวลานั้นเมื่อพวกสาวกกำลังเพิ่มจำนวนขึ้น พวกยิวที่พูดกรีกพากันบ่นติเตียนพวกยิวที่พูดฮิบรู เพราะบรรดาแม่ม่ายของพวกเขาถูกทอดทิ้งไม่ได้รับแจกอาหารประจำวัน อัครทูตทั้ง12คนจึงเรียกพวกสาวกมาประชุมกัน และกล่าวว่าการที่เราจะละเลยพระวจนะของพระเจ้ามัวไปแจกจ่ายอาหารก็ไม่ควร เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเลือก7คนในพวกท่านที่มีชื่อเสียงดี เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และสติปัญญา เราจะตั้งให้พวกเขาดูแลงานนี้ ส่วนเราจะอุทิศในการอธิษฐานในพันธกิจด้านพระวจนะ นี่คือต้นแบบของคริสตจักรในพระคัมภีร์เลยนะครับ อาจารย์เองเนี่ยมีเวลาลงลึกในฝ่ายจิตวิญญาณกับสมาชิก มีเวลาลงลึกในฝ่ายพระวจนะคำของพระเจ้า ช่วยเหลือคริสตจักรได้มากมาย ขณะเดียวกันคริสตจักรก็ร้อนรนรับใช้ ทุกคนก็มารวมตัวกัน ได้มีการเลือกผู้แทนที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มไปด้วยสติปัญญาจากพระเจ้า คริสตจักรก็เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น แต่ในความเป็นจริงนะครับ หลายที่ไม่ได้เป็นแบบนั้น อาจารย์เนี่ยต้องไปเย็บเต็นท์ถามว่าทำไมต้องเย็บเต็นท์ การเย็บเต็นท์นั่นก็คือการทำอาชีพเสริม เพราะว่าคริสตจักรไม่สามารถ support เงินเดือนของอาจารย์ไหว ถามว่าทำไมคริสตจักรถึง support เงินเดือนอาจารย์ไม่ไหว ก็เพราะว่าคริสตจักรไม่เติบโต คริสตจักรไม่เพิ่มพูน คนไม่เพิ่มมากขึ้น คนที่มีอยู่ก็ไม่มีกำลังในการถวาย ไม่ได้รับการอวยพรในการกิจการงานของเขา แล้วบางคนก็ไม่ยอมถวายด้วยซ้ำคือเข้าใจผิดทั้งหมดเลยเกี่ยวกับเรื่องของพระวจนะคำของพระเจ้า ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าอาจารย์เองไม่มีเวลาในการลงลึกฝ่ายพระวจนะคำอาจารย์ไม่มีเวลาลงลึกฝ่ายจิตวิญญาณให้กับสมาชิกทำไมอาจารย์ถึงไม่มีเวลาลงลึกในสิ่งเหล่านี้ ก็เพราะว่าอาจารย์ต้องไปเย็บเต็นท์เพื่อจะหาเงินมาดูแลจุนเจือครอบครัวธรรมะทำไมอาจารย์ต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าคริสตจักร support เงินเดือนของอาจารย์ไม่ไหว ชีวิตมันก็วนแบบนี้ครับ วนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เหมือนกับไม่มีทางออก แล้วจะทำอย่างไรดีครับ ให้คริสตจักรนั้นเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ สมาชิกก็เติบโตในหน้าที่การงานกิจการงานของเขาควบคู่กันไป หลักการสำคัญอยู่ที่พระธรรมสุภาษิตบทที่1ข้อ7ครับ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อกเกิดแห่งสติปัญญา ถ้าเราอยากได้สติปัญญา สิ่งแรกที่ต้องทำคือยำเกรงพระองค์ ความยำเกรงหมายความว่าพระองค์ตรัสอย่างไร เราก็ต้องทำตามนั้นใช่ไหมครับ พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้า ตรัสในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ33ว่า ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ นี่แหละครับคือ keyword สำคัญ คริสตจักรที่จะเติบโตอย่างถูกต้องได้นั้น ต้องเริ่มให้ถูกครับ เริ่มที่พระวจนะคำของพระเจ้า เริ่มต้นที่ฝ่ายจิตวิญญาณก่อนเสมอ และถ้าคริสตจักรไหนก็ตามนะครับ จริงจังในเรื่องของการเฝ้าเดี่ยว นั่นหมายความว่าเมื่อเขามีวินัยในการเฝ้าเดี่ยว เขาจะมีวินัยในการจัดสรรเวลาเสมอครับ เขาจะรู้ว่าการติดสนิทกับพระเจ้านั้นคือหัวใจของคริสเตียน นี่คือเวลาสำคัญ ต้องแยกออกมาก่อน จัดก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยเป็นเวลาอื่นๆถัดมา เมื่อคุณรู้ว่าอะไรสำคัญ อะไรไม่สำคัญ คุณก็จะรู้จักการแยกแยะเวลาได้ นั่นคือสาเหตุครับทำไมพระเยซูคริสต์ทำพันธกิจของพระองค์เพียงแค่3ปี แล้วสามารถพลิกประวัติศาสตร์โลกได้ สิ่งสำคัญครับเราจะเห็นเสมอเลยว่าพระเยซูคริสต์ปลีกตัวออกไปอธิษฐาน ไม่ว่าพระองค์จะยุ่งแค่ไหนก็ตาม พระองค์เรียนรู้ครับว่าการติดสนิทกับพระบิดานั้นสำคัญ และนั่นก็คือเหตุว่าทำไมพระเยซูรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหน้าหลัง เมื่อบางอย่างไม่ถึงเวลาของพระองค์ พระองค์ก็จะปฏิเสธครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นแผนการที่พระบิดาวางไว้ พระองค์จะเดินตามแผนการนั้นอย่างชัดเจน นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญที่ทำให้พระเยซูคริสต์ประสบความสำเร็จในการพลิกประวัติศาสตร์โลก เราก็ทำได้ครับที่เราจะต้องเรียนรู้เหมือนกับพระองค์ยำเกรงที่จะทำตามแบบอย่างของพระองค์ เรื่องที่สองคือเรื่องวินัยในการจัดการเรื่องการเงิน กรณีนี้นะครับหลายคริสตจักรไม่ค่อยได้สอน จนกระทั่งสมาชิกบางคนนั้นหลุดโลกไปเลย ถ้าอยากร่ำรวยให้มาเป็นคริสเตียน พระเจ้าจะเปิดบัญชรในท้องฟ้าเมื่อคุณถวายให้กับพระองค์ พระองค์จะเทมามากมาย คุณจะร่ำรวยเมื่อคุณมาเป็นคริสเตียน คุณให้แสนพระเจ้าให้ล้าน คุณให้ล้านพระเจ้าจะให้10 ล้าน โอ้โห กลายเป็นว่ามาคริสตจักรนั้นเพื่อการลงทุนแท้ๆเลย ซึ่งไม่ใช่หลักการในพระคริสตธรรมคัมภีร์แน่นอนครับ หลักการในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็คือว่าพระเจ้าไม่เคยขัดสน ทุกอย่างในโลกนี้เป็นของพระองค์ การที่เรามีการงานเนี่ยแท้ที่จริงแล้ว เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นมาจากพระองค์ เราจึงต้องเป็นคนต้นเดือนที่สัตย์ซื่อดูแลกิจการงาน ดูแลทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ที่เรามีที่พระองค์ให้มานั้นอย่างสมเหตุและสมผล และสิ่งสำคัญครับ สิ่งที่คริสเตียนควรทำก็คือรู้จักการถวายแยกเงินส่วนถวายออกมาก่อนเลย เมื่อคุณมีวินัยในการถวาย คุณจะมีวินัยในการแยกแยะสัดส่วนเงินที่เหลืออยู่อย่างเหมาะสมได้และนี่แหละครับคือสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมบางคนเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าแล้ว ทำไมเขาเติบโตด้านฝ่ายจิตวิญญาณและขณะเดียวกันเขาก็เติบโตในหน้าที่การงานด้วยเขาไม่ได้หวังรวยแต่เขาทำตนให้เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์สอนเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องในเรื่องของการจัดสรรเวลาเป็นคนต้นเดือนที่สัตย์ซื่อและจากนั้นเขาจึงได้รับการอวยพรต่างหากละครับแล้วในทางปฏิบัติเราจะไปกันอย่างไรดี ขออนุญาตแนะนำพี่น้องนะครับสองหัวข้อใหญ่หัวข้อแรกก็คือการบริหารเวลาหัวข้อที่2คือการบริหารการเงิน พร้อมแล้วไปด้วยกันเลยครับ